ครับวันนี้พาขี่รถ เลาะชม ทิวทัศน์ครับข้างทาง บ้านเรือนตามชายเขาเออ อยู่ตีนเขาเลยครับ ยอดมาก เออ ทุ่งนาเขียวชอุ่ม สองฝั่งทางครับ ภูเขาครับ อาหารป่าสัตว์ป่าคือสิหลายครับ หมูป่าพวกเก้งกวางนะครับคือสิหลายครับลงมาจากหมู่บ้าน เลาะ ภูเขาครับ ครับตอนนี้ผมอยู่มุกดาหารครับแถวหนองสูงครับ อยู่มุกดาหารแถวหนองสูงครับ พามาชมทุ่งนาบ้านเรือน ตีนเขาครับครับ ตามตีนเขาตามเชิงเขาครับ ภูเขาภูผา ล้อมรอบครับ ทุ่งนาเขียวชอุ่มเอ้ยเขียวขนาดทุ่งนาครับ ป่าเขาก็เขียว เขาสูงอยู่นะครับพุ่นนะ คักคักคักครับ แต่ว่าถนนบ่ค่อยดีปานใดครับ ถนนบ่ค่อยดีปานใดเพราะว่ารถ พ่วงรถสิบแปดล้อสิบล้อ เที่ยวดุครับ ถนนบ่ค่อยดีแต่ว่า บรรยากาศ ตามข้างทางนะครับตามไหล่ทางข้างทางนี่เป็น เชิงเขาตีนเขาธรรมชาติงามขนาดครับ คักคัก ป่าเขาเขียวชอุ่มครับ บ้านเรือน เป็นบ้านเรือนแบบยังแบบโบราณอยู่ก็มีครับ เป็นทาง เป็นทางขึ้นเลาะเขาครับ เออ ทุ่งนาตามตีนเขาชายเขาครับนะ คักคักคัก ตอนนี้อยู่แถวหนองสูงครับ หนองสูง คำชะอีมุกดาหารครับ นะ หมู่บ้านเรือนตาม เชิงเขาชายเขาตามตีนเขา ข้างทางต้นไม้เขียวชอุ่ม เป็นป่าเป็นภูครับพุ่นนะ พระลานหินข้างบนพุ่นนะเออ นะ ทุ่งนา มีเถียงนาเฮือนคนบ้านคนเถียงนาคน เลี้ยงงัวเลี้ยงหมูโอ้คักคัก แถวหนองสูง มุกดาหารครับ พามาเบิ่งความสวยงามธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ของ เมืองไทยเฮาครับ ใครอยากสูดอาหารอากาศ สดชื่น ปลอดสารพิษ มาได้ครับ งามๆครับ คักๆ